งานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ digital paint พวกอะไรพวกนี้ผมยังไม่เคยใช้นะฮะ เป็นมนุษย์โบราณแมนอยู่ <laughs> ยังใช้มือล้วนๆนะครับ ถ้าจะมีบ้างก็ อันนี้ background อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ถือว่าล้ำที่สุดเลยนะฮะ แต่มันเมื่อสัก 20 ปีที่แล้ว ที่ใช้พวก airbrush นะฮะ คือใช้ลมวาดรูป เมื่อก่อนนี้ก็ถือว่าล้ำสุดๆแล้ว เนี่ยพ่นที่เป็นแสงเป็นอะไรมา แต่ทุกวันนี้มันมี digital paint มีพวกคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ผมยังไม่ได้เข้าไปในจุดนั้นเลย ก็อยากจะลองทำเหมือนกันนะ แต่ว่า มันยังไงละมันเหมือนเรามีคนรักสักคนหนึ่งอะ เราก็อยากจะทนุถนอมคนรักของเราไว้ อยากเชื่อมสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ ก็มีเพื่อนที่เป็นแฟนเป็นอะไรเงี้ย ซึ่งเราแคร์เขามากๆ เขาก็อยากให้เรายังใช้มือวาดอยู่ เราต้องตามใจเขา เป็นคนที่แบบรักใครแล้วก็จะตามใจคนคนนั้นตลอด แฟนการ์ตูนเขาก็อยากจะได้งาน handmade handmade พี่ handmade มันมีคุณค่ามันทรงคุณค่า ตายไปแล้วไปประมูลขายได้เยอะ ไอ้ digital paint มันไปปริ้นออกมาขายมันเขาไม่ซื้อกัน <laughs> เขาบอกก็ซื้ออยู่แต่ว่า มันทำซ้ำได้อะไรอย่างนี้ผมก็ เอาไว้ก่อน แต่ไม่ใช่ว่าผมปฏิเสธนะ ผมอยากทำอยากลองดูมากว่าเราจิตรกรรมนะ เราเป็นสาย artist มา ถ้าเราได้ไปผสมสีไปแทรกสีไปอะไรแบบนั้นแม่เราก็คงจะไม่ใช่ด้อยใครเหมือนกันก็คิดไว้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะ ก็อยากทำแต่ตอนนี้ก็ รับภาระ หน้าที่ของเราในจุดนี้ให้ดีที่สุด